ตายโหงเหม็ดคนไทยกันว่าของแพงทั้งแผ่นดินพันนี้ไอ้จ้า ข้าวแกงก็ขึ้นราคา ค่าไฟขึ้น ค่าน้ำมันขึ้น ผลไม้ก็ยังขึ้นราคา คิดแลเต้ หว่างนี้เงาะโลละ 70 แพงอีตาย ทุเรียนก็ขึ้น แตงโมก็ขึ้น พร้าวก็ขึ้น
หายอย่าขึ้นเลยพร้าว คอยเอาดีหวา
คนเรื่องกัน เขาว่าขึ้นราคา ไม่ใช่ปรับขึ้นไปเอาหน่วยมัน <laughs> แล้วที่น่าสงสารที่สุดก็คือชาวสวนยางพารา หว่างนี้ราคาเริ่มตกต่ำ
ใครว่าราคายางตกต่ำ หว่างนี้ยางขึ้นนั่น
ยางขึ้นเหรอไอ้โถ ยางขึ้นมาได้หลายไอ้โถ หว่างนี้ราคายางลงอยู่เด้
ไม่ ที่กูว่ายางขึ้นนั่นไม่ใช่ราคาขึ้น ที่กูว่ายางขึ้นคือขึ้นไปตัดบนปลายอะ ที่โคนมันไหม้น้ำแล้ว กรีดกันมีดเหี้ยนแล้ว
เอาลูกเอา <laughs> ราคาของมันแพงทุกสิ่ง หว่างนี้ไม่ที่ทำพรือแล้ว เนื้อหมูก็ราคาขึ้น เนื้อไก่ก็ราคาขึ้น หันขนาดไข่ไก่ไอ้แก้ว หว่างนี้ราคายังขึ้นเลย เดือนที่แล้วไข่ไก่ฟองละ 5 บาท แต่ว่าหว่างนี้ไข่ไก่ฟองละ 6 บาท มึงคิดแลแท้ไอ้แก้ว แล้วอยู่กันพรือเรา แต่ก่อนพกตังค์ 20 บาทได้ไข่ไก่สี่หน่วย แต่ว่าตอนนี้พกตังค์ 20 ซื้อไข่ได้สามหน่วย
ไปซื้อบ้านกูตะ 20 ได้แค่ 100 หน่วย
ไข่ไก่เออ
ไม่ ไข่มดแดง
แหลงทำแม่มึง รวยเปรตไร เออ จริงอะ มันแพงทั้งแผ่นดินยุคนี้แม่เอ้ย แม่ แม่ โอ้ เออ อาทอง ไซแก้ว มึงเห็นแล้วไหมเรา <laughs> ว่าบิลค่าไฟมาแล้วบ้านเราเดือนนี้ ค่าไฟมาแล้วหลาว เออ กี่บาทไอ้แก้วเดือนนี้ค่าไฟ 3,500 ตายโหงแล้ว มายกหม้อไปตายเย็ดแม่ กูไม่ใช่ไปเสีย ค่าไฟตั้ง 3,500 นู่ เออ แล้วไซมันแพงพันนั้นไอ้แก้ว มึงเปิดทีวีทุ่มเว้ยไอ้แก้ว ไม่ กูไม่ใช่ได้เปิดทีวี หรือว่าไอ้โถเปิดแอร์ทุ่มไว้
ไม่ กูไม่ใช่คนเปิดแอร์
แล้วค่าไฟไซมันแพงจังหมด 3,500 ถูกกันกูว่า ถูกเปรตไรอะ เดือนหนึ่ง 3,500 มันแพงแรงเลย แพงพรือไอ้เบลอ เบอร์มึงไม่เสียมาตั้ง 3 เดือนแล้ว มันรวมยอด 2 เดือนที่แล้วที่มึงไม่เสียกันแหละเบลอ ชาติการุณ ออกมาโรไม่กู เออ เวทนาจริงๆ เราคนจนๆ ไม่มีวันได้กินของดีเหมือนเศรษฐี นี่กูอยากกินของดีๆ นั่งริมเลมั่ง กูอยากกินอาหารซีฟู้ด กูอยากกินต้มยำกุ้ง แต่ว่าไม่ตังค์ไปซื้อ ชาติน้อยใจ
มึงอยากกินอะไรวะทอง
อยากกินต้มยำกุ้งไอ้โถ
ถ้าอยากกินต้มยำกุ้งเดี๋ยวกูไปซื้อให้
มึงมีตังค์เหรอไอ้โถ
มี มึงอยากกินต้มยำกุ้งเดี๋ยวกูซื้อให้สองห่อ
ไอ้ไรอะ
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
อ้อ
<laughs> แล้วกูกินต้มยำกุ้งกุ้งตัวเป็นๆนู่เอาตังมาแต่ไหนซื้อไอ้เบอร์
ไอ้ยะ ไอ้แก้วยืมตังค์ 800 ทีเพื่อน ไม่มี เอามาแต่ไหนอะ ยุคนี้ลำบากเสียจ้าเวทนาเด้
ไอ้โตยืมตังค์ 800 ที ไม่มี ไอ้ยะ ทำพรือดีอันนี้กู นี่ค่าแชร์ก็ไม่ได้เสียที นี่ท้าวแชร์มาทวงกูตายแล้วนี่ มันว่าถ้าไม่เสียให้มัน 800 วันนี้ มันนี่โพสต์เฟซบุ๊กประจาน มันลักถ่ายรูปวานกูไว้แล้ว ถ้าว่ากูไม่จ่ายค่าแชร์วันนี้มันโพสต์รูปวานกูลงเฟซ บัดสีตายโหงกูทีนี้ ทำพรือดีไอ้แก้ว ช่วยที ช่วยที
เอาพันนี้หวา ต้อง <laughs> เพื่อทางรอด
ทำพรือ
มึงอยู่บ้านกับใครระหว่างนี้
อยู่กับแม่เฒ่า
เออ มึงไปขอเงินเดือนคนพิการนั่นจากแม่เฒ่ามึงนั่นแหละ มึงพาแม่เฒ่ามึงนั่นไปขอเงินเดือนคนพิการ
แล้วแม่เฒ่ากูไม่ใช่พิการไอ้แก้ว ร่างกายครบ 32
ใช่ แล้วก็ให้แม่เฒ่ามึงทำหูหนวกใช่แหละ
ไซวะ
ว่าให้แม่เฒ่ามึงนั่นทำหูหนวก แล้วไปบอกหมอว่าพิการหูไม่ได้ยิน แล้วก็ได้เงินเดือน 800 เงินเดือนคนพิการ มึงพอได้เสียค่าแชร์
เออ ไอ้แก้วความคิดดี ไอเดียดี
โอ้ เออ
<laughs> กว่าป้ามันจริง ขอบคุณมากไอ้แก้ว เออ กูได้หนทางรอดแล้ว ถ้าพันนั้นกูกลับไปหาแม่เฒ่าก่อน แล้วก็ไปบอกแม่เฒ่าให้หูหนวก แล้วก็ไปหาหมอขอเงินเดือนคนพิการ
เออ ไปตะ ไปตะ
ขอบใจ ขอบใจ ไปแล้ววะ แม่เฒ่า แม่เฒ่า เออ ออกมานี่ก่อน แม่เฒ่า แม่เฒ่า
ฮ่า ว่าพรือเล่าเณรทอง
แม่เฒ่า วันนี้ผมอีพาเติ้นไปขอเงินเดือนคนพิการ ผมพอได้เอาตังค์มาจ่ายค่าแชร์ พอได้เอามาเสียค่าไฟ เติ้นก็พอได้เอาซื้อหมากซื้อพลู
แล้วพิการพรือเล่าเบอร์ กูไม่ใช่พิการเลยนี่เณร
เติ้นทำหูหนวกนี่
ฮะ
ว่าทำหูหนวก
ให้กูทำหูหนวก
หั้นแหละ ต่อเดี๋ยวผมจะพาเติ้นไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ถึงเวลาหมอเขาสัมภาษณ์นั้น เวลาหมอเขาถามไร เติ้นอย่าตอบไปตรงกับที่หมอเขาถาม เข้าใจไหม
ไอ้เออ ไม่พักสอนกูไอ้เปรตเออ กูทำถูกเลยแม่เอ้ย กูอาบน้ำร้อนมาก่อน
เออ ถ้าพันนั้นไป ไป เดี๋ยวกูจูงไปโรงพยาบาล มา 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 ไป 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 ไป
เออ ไป ไป ไป
สวัสดีครับคุณหมอนายแพทย์ด็อกเตอร์ร้อยตำรวจ ภารโรง
อ๋อ สักสิ่งตา ไม่ทราบว่ามีไรครับมาหมอ
ผมมาขอเงินเดือนคนพิการให้แม่เฒ่าครับ พอดีแม่เฒ่าผมแกหูหนวกไม่ได้ยินไร ถึงอีมาขอเงินเดือนคนพิการ ไม่รู้ได้ไหม
หา มันได้อยู่แล้วไอ้เงินเดือนคนพิการนั่น แต่ว่าหมอต้องสัมภาษณ์แม่เฒ่าเติ้นแลก่อน ว่าแม่เฒ่าเติ้นนั้นหูหนวกจริงไหม
อ๋อ ได้ ได้ ได้ครับ ถ้าเติ้นไม่เชื่อว่าแม่เฒ่าผมหูหนวก เติ้นสัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์ได้เลย
ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่ว่าต้องสัมภาษณ์เลยก่อน
เอาเลย เอาเลย สัมภาษณ์แม่เฒ่าผมได้เลย แกแหลงไรไม่ใช่ค่อยได้ยินนี่ ต้องแหลงดังๆ อีกเลยครับแก แม่เฒ่า เติ้นอย่าลืมนะ ที่เราแหลงกันไว้นะ เวลาหมอถามไรเติ้นอย่าตอบไปตรง เติ้นแกล้งหูหนวก
ไอ้เออ ไอ้เปรตเออ มึงอย่าแหลงดังตะ ไปนั่งหลังกูไป กูทำถูกแหละ
เออ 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 เอาไป ไป
สวัสดีครับคุณยาย คุณยายชื่อไรครับนี้
84 แล้วลูกเออ ปีนี้
อ๋อ ผ่านเว้ย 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 <laughs> อุบาทว์ฉับฉึกกันแม่เฒ่ากูกะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
กินแล้วลูกเออ แกงส้มปลารังและหัวเช้าเด้อ
อ๋อ น่าว่าหูหนวกจริงยายนี่เว้ย ถึงยายบ้านอยู่ไหนล่ะนี้
ตายเสียนานแล้วผัวฉันนั้น ยังลูกสามคน ไอ้ทองนี่หลานแหละ
จากการสัมภาษณ์ คุณหมออนุมัติให้แม่เฒ่าคุณได้รับเงินเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าแม่เฒ่าคุณหูหนวกจริง แกตอบไปตรงคำถามเลย
อะไรครับหมอ อะไรครับหมอ ผมบอกแล้วว่าแม่เฒ่าผมมันหูหนวก บอกแล้วว่าหูหนวก
ครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อ เชื่อ เชื่อ ถึงทีนี้เงินเดือนคนพิการนั้นจะได้เดือนละ 800 นะ เดี๋ยวผมไปออกบัตรคนพิการให้ แต่ว่าเงินเดือนคนพิการนั้น เขาจะแจก 3 เดือนหนึ่งหน เดือนละ 800 3 เดือน 800 ก็เท่ากับ 1,600 นะครับนะ
คือแล้ว 1,600 พรือแล้วละหมอ 3 เดือน 800 มันต้อง 2,400 แหละ อ้อยหมออุบาทว์จ้อคนแก่
อ้อยคนไข้อุบาทว์ หูหนวกปลอม
เอาลูกเอา
ออกกับคนแก่กับมันยังหลอกไอ้หมอนี่เว้ย
แล้วเติ้นกะแก่เลยยังอุบาทว์ยังมาหลอกหมอ
อ้อ อุบาทว์ มึงกันไหนอุบาทว์
ฮ่า ชิบหายลงแล้วกู หมอจับติดแล้ว แม่เฒ่าเติ้นเดินกลับเองเว้ย กูไปแล้ว
อ้อ ไอ้เปรตดูตุ่มกู